3 วิธีเสกรักดีๆ ให้มาอยู่ตรงหน้าของคุณค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ผู้หญิงที่รู้ว่าคุณสมบัติของความรักที่ตัวเองต้องการคืออะไร quality of love นะคะ คุณต้องทำ list นะคะทำ list เกี่ยวกับ quality of love ของคุณ หมายความว่าคุณสมบัติที่คุณต้องการ qualities คือคุณที่คุณต้องการอะไร เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณเกี่ยวกับความรักของคุณ คุณจะต้องกำหนดให้พลังงานรับรู้กำหนดให้สนามพลังงานรวม สนามพลังงานแห่งความเป็นไปได้ หรือให้เกิดแรงสั่นสะเทือนที่มันเป็น vibration ที่ชัดเจนเกี่ยวกับคุณ เริ่มต้นก่อนเลย ถ้าอยากได้ความรักดีๆมาอยู่ตรงหน้า คุณต้องรู้เลยว่า qualities หรือว่าคุณสมบัติของความรักที่คุณต้องการมันคืออะไร หลายคนไม่รู้ไง หลายคนก็ปลงตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมาเป็นสาว พอที่จะมีความรักแล้วอะก็ปลงแล้วว่ารักกับผู้ชายคนนี้ก็มันเกิดจากความรู้สึก มันเกิดจากอาจจะเคยทำบุญมาก่อนกันด้วยกัน อาจจะทำกรรมมาก่อนด้วยกัน ต้องมาชดใช้อะไรกันบางอย่างเนอะไหมคะ อันนี้มันเป็นความเข้าใจของเราที่ครูว่ามันจำกัดสิทธิ์ของเราเยอะมากเลย ผู้หญิงที่รู้ว่าคุณสมบัติของความรักที่เธอต้องการแท้จริงคืออะไร เธอจะรู้เลยว่าเธอจะอนุญาตให้ความรักแบบไหนเข้ามาในชีวิต โอเคไหมคะ ให้เธอได้พบเจอกับความรักแบบนี้ คุณไม่สามารถที่จะกำหนดออกมาหรือพูดออกมาเป็นคำได้เลย หรือแม้แต่กระทั่งเขียนลงมาในกระดาษ คุณยังไม่สามารถทำได้เลย นั่นเป็นที่มาว่าทำไมคุณถึงดึงดูดผู้ชายที่ไม่ใช่ที่คุณต้องการเข้ามาเลย หรือแม้แต่กระทั่งคุณทำไมถึงอนุญาตให้ผู้ชายที่คุณไม่ชอบเลย เข้ามาในชีวิตได้ มันมาจากการที่คุณไม่เคยตั้ง qualities of love ให้กับตนเองค่ะ ข้อที่ 2 คือ focus 2L 2L คืออะไร โฟกัสในสิ่งที่คุณ love and like หลายคนโฟกัสในสิ่งที่ฉันไม่ชอบ หลายคนโฟกัสในสิ่งที่ฉันไม่ปรารถนา หลายคนโฟกัสในสิ่งที่ตนเองไม่อยากได้ อย่างเช่นอะไร ไม่เอาผู้ชายเจ้าชู้นะ ไม่เอาผู้ชายขี้เหล้านะ ผู้ชายไม่หาเงินนะ ไม่เอา หลายคนไม่โฟกัสว่าฉันจะชอบ ฉันชอบอะไร ฉันอยากได้อะไร ก็เลยไปโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากได้ อันนั้นคือข้อผิดพลาดมาก คุณรู้ไหมไอ้สิ่งที่คุณโฟกัสเนี่ย มันจะแข็งแรง มัน expand and grow นึกออกไหมคะ มันจะ expand grow คือมันจะขยายและโตขึ้น ถ้าคุณโฟกัสไปในสิ่งที่คุณไม่ชอบ ไอ้สิ่งที่คุณไม่ชอบมันจะขยายและโตขึ้นค่ะ ตามการโฟกัสของคุณ เมื่อคุณใส่พลังงานไปที่ไหน สิ่งนั้นจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอเคไหมคะ แม้กระทั่งคนที่คุณไม่ชอบก็แล้วแต่ คุณจะ drain พลังงานไปให้ความสนใจกับคนคนนั้น แล้วสิ่งนั้นจะขยายผลและมีอิทธิพลต่อคุณทำให้คุณได้รับสิ่งสิ่งนั้นเข้ามา โดยที่คุณไม่รู้ตัว หลายคนบอกเอ้ยฉันไม่ได้ดึงดูด ฉันไม่ได้เสกผู้ชายคนนี้ เอามาวัดได้เลย กูไม่ชอบเลยนะ กูเกลียดที่สุดเลยนะผู้ชายคนนี้ แต่คุณได้แบบนั้น เพราะอะไร ไอ้ความเกลียดของคุณ ความไม่ชอบในสิ่งที่คุณไม่อยากได้จริงๆนะ มันโต มันโตจนมันมีอิทธิพลจนมันเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้ ต่อไปข้อสุดท้าย ข้อนี้สำคัญคือ dream dialogue นะคะ dream dialogue คืออะไร สนทนา Dream คือความฝัน บทสนทนาในฝันอะสร้างบทสนทนาในฝันนี่คือขั้นตอนการ manifest แล้ว ในฝันคือไม่ใช่นอนแล้วฝัน แล้วไม่ต้องไปจำบทสนทนาของตัวเองแต่มันคือ dialogue ในอุดมคติ ที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคู่รัก เฮ้ยเรื่องนี้มันกำหนดชีวิตของคุณได้เลยนะเว้ย Dream Dialogue คุณไม่เคยคิดเลยใช่ไหม ที่คุณอยากจะได้ผู้ชายดีๆ สักคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในชีวิต คุณต้องใช้ Dream Dialogue นะคะ คุณต้องมีบทสนทนาในฝัน ระหว่างคุณกับเขา หลายคนใช้บทสนทนาแบบผิดโดยไม่รู้ตัวด้วยเกี่ยวกับคู่รักของตนเอง หลายคนอยากให้แฟนเปลี่ยน หลายคนอยากให้แฟนรักมากขึ้น หลายคนอยากได้ผู้ชายดีๆ ให้เข้ามารุมล้อม หลายคนอยากให้แฟนเปย์อยากให้แฟนเอาใจ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้จากบทสนทนาของคุณค่ะ ให้ไปเรียนเพิ่มดีกว่านะคะ Love Manifester เสกรักปาฏิหาริย์ด้วย 12 กฎจักรวาลด้วยครูเคที่ทรงพลังสุดๆ แค่เรียนกันแค่นี้ก็สั่นสะเทือนสุดๆ แล้ว คุณว่าจริงไหมคะ อันนี้เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วครูที่ไม่ได้มโนไปนั่งทำฝันขึ้นมา เพื่อเอามาสอนพวกคุณ อ่านหนังสือเยอะมากค่ะ research ข้อมูลเยอะมากแล้วเป็นหนังสือต่างประเทศหนังสือภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย ที่ครูที่อ่านข้อมูลภาษาอังกฤษโคตรลึกเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ และเป็นข้อมูลที่โคตรใหม่ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ข้อมูลที่ใหม่ๆ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ แล้วก็ได้วิธีการนำทางชีวิตของคุณในรูปแบบใหม่ จากที่คุณมีรูปแบบการนำทางชีวิตด้วยกรรม เวรชะตา หมอดู เดอเดอเดอใครก็ได้ที่ไม่ใช่กูพ่อแม่ใครก็ได้ที่เสกได้แทนกู เปลี่ยนความเข้าใจใหม่ เป็นกู 100%กูเสก 100%กูคือผู้เสกสรรสร้าง กูคือแฮร์รี่พอตเตอร์ กูคือแม่มดตัวน้อยผู้น่ารัก กูคือแม่มดตัวน้อยผู้มีอิทธิฤทธิ์สูงสุด เพราะฉะนั้นคุณว่าคุณจะได้ข้อมูลที่สุดยอดและทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันในคอร์สนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ Love you good night ค่ะ บ๊ายบาย